ครับก่อนที่เราจะไปอัปเดตนะครับหนังในช่องของเราเนี่ยมากันถึงเรื่องนี้ดีกว่าเป็นหนังรักโรแมนติกเรื่อง Snap
อือหือ อือหือ
คุณจะได้ชมเบื้องหลังก่อนใครเลยครับไปชมดูฮะ นี่เลยนะครับปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับภาพยนตร์ดีๆนะครับจากโครงการ True Visions Original Pictures โดยบริษัท True Visions Group จำกัดนะครับได้ผุดโปรเจกต์หนังรักใสๆที่ดึงตัวพระเอกสุดแนวแห่งปีนะครับอย่างโทนี่รากแก่นพร้อมกับนางเอกใหม่นะครับน้องอิงวรันธรนะครับมาร่วมกันบอกเล่าเรื่องราวความรักนะครับในภาพยนตร์เรื่อง Snap ผลงานการกำกับของคงเดชจาตุรันรัศมีนะครับซึ่งบรรยากาศในการถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะมีพายุเข้าบ้างนะฮะแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดครับ
เดี๋ยวพี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเชิญพักได้นะครับขอตัวแป๊บนึงนะครับ อ้าว พึ่ง
อ้าวบอย ดูภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะคะก็ว่าสวยแล้วล่ะเดี๋ยวได้ฤกษ์เข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมื่อไหร่รับรองว่าคนจะต้องแน่นโรงอย่างแน่นอนเลยค่ะ
น้องกันหน้าหวานนะแต่พอทักอ้าวบอย นึกว่าทอม
แหม
<laughs>
แซวน้องเขา